เข้าฤดูฝนแล้วนะคะ เวลาฝนตกหนักๆ มีข่าวน้ำท่วมก็มักจะมีข่าวเรื่องถนนขาด สะพานขาด ต่อด้วยการทอดสะพานเบลลี่ คุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าการทอดสะพานเบลลี่เขาทำอย่างไร วันนี้จะพามาชมกันทุกขั้นตอนเลยค่ะ และตอนนี้ที่ฉันมาอยู่ที่ศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่สามปทุมธานีค่ะ ที่นี่จะเป็นศูนย์รวมทั้งหมดของเรื่องของสะพาน รวมถึงสะพานเบลลี่ด้วย เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปหาข้อมูลเรื่องนี้กันค่ะ
วันนี้เราจะมาชมการสาธิตการประกอบสะพานเบลลี่กันนะคะ ดิฉันนัดหมายกับหลายท่านค่ะ เริ่มจากผู้อำนวยการศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่สามปทุมธานี หัวหน้าฝ่ายเครื่องกล หัวหน้าฝ่ายผลิต และทีมงานอีกหลายชีวิตที่เตรียมพร้อมกันตั้งแต่เช้าตรู่ค่ะ ซึ่งเราจะได้ชมทุกขั้นตอน ตั้งแต่การขนของขึ้นรถ การประกอบสะพานจนสะพานแล้วเสร็จ รถสามารถผ่านได้ ใช้เวลากันเป็นวันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปชมการประกอบสะพาน คุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงเรียกชื่อสะพานแบบนี้ว่าสะพานเบลลี่ ไปหาคำตอบกันค่ะ
คำว่าสะพานเบลลี่สรุปเราเรียกถูกไหมคะ
ถึงใช้คำแรกว่าถูกครับ เพียงแต่ว่ามันมันไม่ถึงกับถูกต้องอย่างเป็นทางการ
ค่ะ หมายถึง
คำว่าเบลลี่นี่เป็นยี่ห้อนะครับและเป็นยี่ห้อที่เราก็ใช้มาในช่วงแรกๆนะครับเป็นสะพานที่เป็นยี่ห้อเบลลี่พอทอดมาสมัยนั้นมันก็อยู่มากับภารกิจการการสถานการณ์ฉุกเฉินเรามาตลอดจนเราก็เรียกติดปากกันแม้กระทั่งการประสานงานสั่งการเราเราก็บอกว่าเอาละเตรียมตัวตอนเตรียมทอดสะพานเบลลี่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ อา
นะครับเพียงแต่ว่าถ้ามาถึงวันนี้ด้วยความที่ว่าพอเป็นยี่ห้อแล้วแล้ววันนี้มีหลายๆยี่ห้อ
ค่ะ
มากยิ่งขึ้นผมว่าเราเราทำความรู้จักกับหลายๆยี่ห้อในคราวเดียวแล้วมองเป็นภาพรวมว่าเราเรียกว่าสะพานเหล็กถอดประกอบได้ดีกว่านะครับ
อ๋อ น่าจะเหมือนกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่บอกว่าไปซื้อมาม่า
ครับ
จริงๆเขามีหลายยี่ห้อ
<laughs> ครับ
<laughs> อารมณ์เดียวกัน
ใช่ดังนั้นแต่ว่าถ้าทุกคนยังคงเรียกหาเช่นว่ากรมทางหลวง
ค่ะ
ช่วยไปทอดสะพานเบลลี่หน่อย
ก็เข้าใจกัน
ยังคงใช้ได้เพราะเราก็ยังไปอยู่ <laughs> ครับ
ก็เข้าใจกัน จริงๆเบลลี่นี่เป็นชื่อคนใช่ไหมคะ
เป็นชื่อคนที่ตั้งแต่ออกแบบคิดค้นตั้งแต่ช่วงแรกนะครับเป็นของต่างประเทศ
อืม อ๋อค่ะ แล้วปัจจุบันจริงๆที่บอกว่ามีหลายยี่ห้อแล้วของที่ศูนย์ที่นี่ยังใช้สะพานยี่ห้อเบลลี่อยู่ไหมคะ
ครับ มีครับเพราะว่าสะพานเบลลี่เนี่ยส่วนหนึ่งคือด้วยความที่ว่าเขาค่อนข้างค่อนข้างมีความทนอยู่แล้วเพราะสะพานในภารกิจฉุกเฉินแบบนี้นะครับแต่จากนั้นเนี่ยเราในการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้มีหลายๆกรณีเราจึงจำเป็นต้องค่อยๆจัดหาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พอจัดหาเพิ่มขึ้นในยุคหลังๆจึงมีผู้ประกอบการหลายๆยี่ห้อมีทั้ง
อ้อ
มาเบลแวกเนอร์อคอ ซี อาร์ บี จี มีหลายยี่ห้อ
โอ้โฮ
นะครับ
แต่ที่แน่ๆบริษัทสะพานเบลลี่เขาปิดไปแล้ว
อ่าไม่มีถ้าจะหาซื้อสะพานเบลลี่ไม่มีแล้ว
<laughs> ไม่มีแล้ว
ครับแต่ยังเรียกเบลลี่กันได้มีภารกิจฉุกเฉินน้ำท่วมทางขาดกรมทางหลวงต้องรีบเข้าเนี่ยผู้ชื่อสะพานไหนปุ๊บเราไปหมด
แต่ ยังเรียกเบลลี่ ค่ะ อืม ไปหมดแหละนะเอาละอย่างน้อยจะได้ทราบ
ครับผม
เพราะอันดับแรกคนมักจะถามว่าตกลงเรียกเบลลี่หรือแบรี่หรือแบริ่ง สรุปคือเรียกเบลลี่ แต่เบลลี่เป็นชื่อยี่ห้อตอนนี้มีหลายยี่ห้อแล้ว
เป็นชื่อยี่ห้อ ครับผม
แต่เราก็เข้าใจกันได้นะคะ
ได้ทราบเรื่องชื่อเรียกกันแล้วตอนนี้มาเข้าประเด็นที่เป็นเป้าหมายของเราในวันนี้ นั่นคือการทอดสะพานเบลี่ ขอเรียกสะพานเบลี่นะคะ เพราะว่าคุ้นกันดีค่ะ ช่วงนี้ฝนเริ่มตกหนักในหลายพื้นที่ มาดูการเตรียมการเรื่องนี้กันค่ะ
โซนนี้เรามีอะไรบ้างอะคะ
ครับเรามีทั้งโซนสำนักงานแล้วก็ยาร์ดการผลิตแล้วก็เตรียมลงเก็บอุปกรณ์เหล่านี้นะครับต้องเรียนว่าบังเอิญในช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้ฤดูมรสุมเนี่ยจะเป็นปฏิทินปกติอยู่ในแผนที่เราบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินว่ากรณีเพื่อต้องต้องเตรียมรับภัยพิบัติน้ำท่วมทางขาดดังนั้นจะมีรอบเวลาที่เราต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อุปกรณ์สะพานถอดประกอบได้ชุดนี้นะครับช่วงนี้เราก็เลยมีการเตรียมเป็นช่วงเราเตรียมขนขึ้นรถ
ค่ะ อ๋อ
รอเลยเป็นการ standby พร้อมเลย
ค่ะ
นะครับเรียกว่าถ้าเกิดเหตุเราจะได้ พร้อมทั้งคนและของในทันที
อ๋อ คือเราจะขนของขึ้นรถไว้ก่อนเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องรอว่ามีคนแจ้งมาว่าที่นู่นที่นี่สะพานขาดค่อยขน
ครับ
เรามีผลิตอะไรเองด้วยผลิตอะไรเองได้คะในนี้
ครับงานก่อสร้างเราเนี่ยสะพานบางบางขนาดเนี่ยนะครับเราใช้พื้นที่เราเนี่ยในการผลิตเองนะครับเช่นตัวคานหรือว่าเรียกว่าแพลงเนี่ยนะครับ
อืม คือตรงนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นยาร์ดตั้งแต่ช่วงห้าเมตรสิบเมตรนะครับหรือแม้แต่เสาเข็มขนาดเล็กเนี่ยเราก็ผลิตไว้เองเพราะฉะนั้นข้อดีของการผลิตเองด้วยเนี่ยแปลว่า
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ในการฉุกเฉินจริงที่บางทีเราไม่ต้องใช้บริการเอกชนนั่นคือเราเริ่มได้ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้น
อ
เรานับตั้งแต่นับืศูนย์
ม
หนึ่ง สอง สามเลยผลิตเสาเข็มรอเรามีปั้นจั่นไปต่อเข็มเอง
ค่ะ อ
เรามีคนงานที่จะไปเริ่มก่อสร้างเทคอนกรีตผูกเหล็กเอง
ืม ค่ะ
เรามีโรงเหล็ก
อ๋อ
นะครับเรามีโรงเหล็กเราจัดซื้อเหล็กเราผูกเหล็กเองมีการถอดขนาดของเหล็ก
ค่ะ
เพื่อจะเตรียมการ
วันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูว่าถ้ากรณีมีภัยพิบัติที่ไหนถนนขาดสะพานขาดที่นี่ต้องเตรียมอะไรบ้าง อย่างแรกต้องทำอะไรก่อนเลยคะ สมมติวันนี้มาแล้วมีข่าวสะพานที่นี่ขาดแล้ว
ก็เราก็คือเตรียมขนของขนอุปกรณ์เลยครับ
ขนของเลย
ใช่เพราะว่าในเรามีโรงงานที่เราจะเก็บชิ้นส่วนพวกนี้อย่างอย่างเป็นระบบระเบียบอยู่แล้วนะครับมีการแยกกลุ่มชิ้นส่วนนะครับแล้วก็แยกของเขาเรียกเป็นกลุ่มของตัวตัวย่อผลิตภัณฑ์เพราะว่าจนต้องมีการใช้ด้วยของเขาเองพอเรามีการแยกจัดระบบระเบียบไว้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นในการขนของขึ้นจะค่อนข้างง่ายคือเรามีมีเส้นทางให้รถเข้าไปจอดมีเครื่องมือจักรในการยกขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราขนเตรียมการขึ้นขึ้นรถเลยอันนี้พูดถึงแบบฉุกเฉินทันทีนะครับวันนี้ที่เราทดลองกันเหมือนซ้อมรบเนี่ยนะครับเราก็ทดลองกันอยู่ที่ช่วงสามสิบเมตร
อืม ฉุกเฉิน
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกคือการขนชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆขึ้นรถค่ะ
ตอนนี้ด้านหลังเราทำอะไรกันอยู่คะ
เตรียมอุปกรณ์ชิ้นส่วน
ค่ะ
สะพานเหล็กครับเพื่อ
ค่ะ คือถ้าถ้าเกิดภัยพิบัติพอได้รับแจ้งปุ๊บ อันดับแรกเราต้องขนอะไรขึ้นรถบ้าง
มีแผงแล้วก็แผ่นพื้นแล้วชิ้นส่วนค้ำยันก็มีน็อตเกลียวที่ขัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีสลักสำหรับยึดแผ่นเข้าด้วยกันนะครับมีมีหลายอย่างทั้ง
อุปกรณ์ทั้งหมดที่จะต้องไปทอดสะพานนี่แหละ
ทั้ง ครบครับครบ
ครบเลย
ครบ
รถเรามีรถอะไรขนส่งบ้างคะ
ก็มีรถเทรลเลอร์ประมาณสองคันเครนหนึ่งคัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รถ บรรทุกรถ service ที่
เซอร์วิสเอก
อ่าสองคัน
อืม ค่ะ ใช้เวลาในการขนของขึ้นรถนานไหมคะพี่เงาะ
ถ้าเราได้รับแจ้งปั๊บนะคะเราก็จะใช้เวลาประมาณนะคะประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วแต่ว่าความยาวที่เราได้รับแจ้งว่าเท่าไหร่บ่ายโมงถ้าสมมติว่าเราคิดว่าบ่ายโมงแล้วประมาณห้าโมงเย็นเราก็เสร็จแล้วเราก็พร้อมเดินทางเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ใช้คนเยอะมากน้อยขนาดไหนทีมเนี่ยค่ะ
ใช้คนถ้าทีมงานทั้งทีมเนาะที่เคยผ่านมาเนี่ยพี่ง้อจะใช้ประมาณไม่ต่ำกว่าสามสิบคน
เมื่อสักครู่เราเห็นบรรยากาศตอนขนขึ้นแล้ว แต่ด้านหลังเรานี่มาใกล้ๆหน่อยก็ได้ไหมคะ
ค่ะ
นี่คือสาธิตให้ดูว่าอันนี้ขนลงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะกำลังขนลงกำลังจะทำการทอดสะพานแล้วอะค่ะ
การเอาลงนี่ใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานค่ะยกลงเนี่ยก็คือพร้อมประกอบไปด้วยเลยยกเพื่อืวางประกอบเลย
อ มอ๋อ ไม่ใช่ขนาด สามสี่ ชั่วโมงเหมือนตอนยกขึ้น
ไม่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 ในยกของเราเนี่ยคือยกเพื่อวางประกอบเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ความที่ว่าเราอยู่กับตรงนี้มานานนะเวลาที่ว่าเราออกพื้นที่แต่ละครั้งเนี่ยไม่ต้องบอกอะไรมากเลยว่าเรารู้มันอยู่ในสายเลือดของเราว่าเราจะต้องทำอะไรไปถึงแล้วใครจะทำอะไรหน้าที่อะไรทุกคนจะตามตามหน้าที่เลยทุกคนรู้เลยว่าต้องอันนี้อันนี้หนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างนี้เลยอะค่ะ
ทุกคนรู้หน้าที่ ค่ะค่ะ เมื่อสักครู่พี่เงาะก็เล่าให้ฟังเรื่องของการเอาของขึ้นรถแล้วก็ลงรถ ตอนนี้เราสถานการณ์ตอนนี้สมมุติสถานการณ์เป็นอะไรคะ
ครับสถานการณ์คือเราจะมีเครื่องจักรทั้งหมดเสมือนเหมือนกับว่าทางขาดเพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนเราอยู่ในในน้ำเลยนะครับวันนี้ช่องนี้คือช่องที่ขาดอีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีไม่มีทางที่สัญจรไปได้เพราะฉะนั้นเครื่องจักรทั้งหมดของเราจึงอยู่ฝั่งที่เรามาถึงได้นะครับเราจอดรอเอาของลงแล้วก็ประกอบนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เราไม่ได้ขนของจากรถลงลงกับพื้นไปกองไว้ แต่ขนจากรถทำงานต่อเลย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเทรลเลอร์ชุดแรก
อืม ค่ะ
ส่งอุปกรณ์ชุดแรกเอาของลงค่อยๆประกอบ
ค่ะ
พอเสร็จเทรลเลอร์เคลียร์ถอยชุดต่อไปก็เข้ามานะครับ
อืม
เราประกอบช่วงแรกเริ่มช่วงแรกแล้วสังเกตว่าตรงปลายนะครับจะมีลักษณะเชิดเล็กน้อยเพราะพอถึงระยะทางเนี่ยปุ๊บตัวสะพานเหล็กชุดนี้ครับก็จะสามารถเคลื่อนที่มาข้างหน้า
ค่ะ อ๋อ
เพื่อจะมาทอดอยู่ฝั่งหนึ่ง
คือเราต้องทำมาหาตรงที่มันเป็นน้ำตรงที่ตรงที่ทางขาดหรือสะพานขาด
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสมือนว่าเนี่ยไม่มีจุดรองรับเลย
อ๋อ ค่ะ
นั้นการเตรียมการประกอบทุกอย่างจึงจะต้องแบบจนพร้อมอยู่ที่ฝั่งเดียว
อ
นะครับเครื่องจักรทุกือย่างแล้วจากนั้นถึงค่อยๆขยับออกมาครับเพราะฉะนั้นทีมงานนี้เลยถึงว่าเป็นประสบการณ์เลยคือการว่าคนกลุ่มนี้คือเราไม่สามารถจะแบบจะเทรนแค่อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วได้
ม อืม ค่ะ
คือกลุ่มนี้ก็อยู่อยู่ประจำเรามีหัวหน้างานที่แบบ
ค่ะ
รู้ธรรมชาติของวิธีการทำงานเลย
มีความเชี่ยวชาญนะคะอืม
ใช่ครับอย่างกรณีเราต้องการให้ผ่านได้เป็นการชั่วคราว
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด ตันเนี่ยต้องรับได้นะครับถ้าสังเกตคือเมื่อไหร่ก็ตามพอเราทำสะพานในหลาย
ค่ะ
ๆ ที่นะครับคือก็มีหลายแบบนะครับตัวโครงวันนี้เราเรียกเป็นซิงเกิลก็คือตัวแค่แก้มแผงเดี่ยวถ้าเกิดเราต่อแบบ
ค่ะค่ะ ค่ะ
double นะครับหรือต่อแล้วก็มีการยึดรั้งมากขึ้นเนี่ยตัวน้ำเราเขาก็จะรับน้ำหนักได้ได้มากขึ้น
อืม ค่ะ
วันนี้ผมต่อ สามสิบ เมตร
อืม
บนการซักซ้อมว่าเราทอดทีเดียว สามสิบ เมตร
ค่ะ
แต่ถ้าบังเอิญเรามีโอกาสได้ทำเสาค้ำชั่วคราวอีกเขาก็จะรับน้ำหนักได้มากขึ้น
อืม เราหลักเพราะฉะนั้นนี่คือขั้นตอนแรกนี่ก็ใช้เวลากันเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ใช้เวลานานมากเลยค่ะ
ระหว่างที่เรายืนคุยกันทีมงานก็ขนชิ้นส่วนอุปกรณ์ลงจากรถและเริ่มประกอบสะพานกันแล้วค่ะ
เมื่อกี้ขั้นตอนที่ผ่านไปเขาทำอะไรอะคะ
เลื่อนโครงเหล็ก
ค่ะ
เราเริ่มประกอบได้สักความยาวประมาณหนึ่ง
ใช่
อืม
นะครับเราก็เลยเลื่อนมานะครับเลื่อนมาด้านหน้าแต่ว่าด้านหลังยังต้องเหลือไว้เพื่อเพื่อต้องต่อช่วงต่อต่อไปเพื่อจะเพื่อจะไล่ถ่วงหลังแล้วเดี๋ยวพอยาวขึ้นเรื่อยๆก็จะขยับต่อเห็นไหมค่อยๆขยับกระดึบกระดึบกระดึบมาเรื่อยๆครับจนถึงฝั่ง
อืม อืม อ๋อค่ะ จนถึงฝั่งเลย
ใช่ครับ ช่วงนี้เหมือนเป็นเหมือนเป็นหัวหัวขบวน
อ๋อ หัวขบวน
ค่อยๆทอดไปนะครับเพียงแต่ว่าที่มันต้องเชิดหน่อยเพราะเผื่อไปแตะแตะอีกฝั่งหนึ่ง
อืม อืม มันก็จะดันไปข้างหน้าเรื่อยๆ
ครับ
จนถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
แล้วพอทำเสร็จด้านบนก็จะมีพื้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นพื้นสะพานเป็นพื้นให้รถวิ่งได้
ครับนี่เป็นระดับพื้นด้านบน
แต่อันนี้ของเราเป็นรุ่นใหม่แล้วก็เป็นมาเบเนาะก็จะใช้พื้นเหล็ก
มาเบนี่คือยี่ห้อ เหมือนเบ
ยี่ห้อ
ยี่ห้อค่ะ
ลลี่นั่นแหละใช่ไหมคะ
<laughs>
นี่คือทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังทำการประกอบค่ะ
ค่ะ
ประกอบชิ้นส่วนนะคะยึดพวกยึดคานยึดโครงแผงเข้าหาด้วยกันกันเข้าแกว่ง
ตอนนี้คือประกอบเสร็จแล้ว
เลื่อนชิ้นงาน ประกอบเสร็จแล้วแล้วเราก็จะเลื่อนละค่ะจะเลื่อนไปอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะถึงว่า มันจะเลื่อนได้ยังไงคะพี่
อ่ามันจะเลื่อนโดยการที่เรามีตัวลูก roller เนาะ
ข้างล่าง
support นะ support ข้างล่าง ทั้งหมดสองข้าง
แล้วเลื่อนโดยใช้แรงอะไรคะ
สี่ตัว แรงคนกับแรงเครื่องจักรถ้าสมมติว่าเรามีเครื่องจักรอยู่ทางท้ายเนาะก็จะช่วยกันดันเลื่อนื
เครื่องจักร อ ม
ช่วยกัน
ตอนนี้คือพร้อมแล้ว
ค่ะ พร้อมแล้ว พร้อมยัง โอเค
เลื่อนมาแล้ว แสดงว่าไม่ได้เลื่อนแบบปรื๊ดมาง่ายๆมัน
มันไม่ได้ง่ายเป็นหนักอะค่ะมันหนักใช่
หนักใช่ไหมคะ
ก็ต้องหนึ่งสองสามอึ๊บหนึ่งสองสามอึ๊บอย่างเงี้ยค่ะให้กำลังใจกันสร้างความฮึกเหิมความพร้อม
ค่ะ โอ้นี่แหละบางทีเราไม่เคยเห็นเนาะเวลาสถานการณ์จริงๆเขาทำงานกันยังไง
ค่ะ นั่นแหละค่ะตัวตัว support ที่ว่าจะทำให้เขาเลื่อนก็คือตัว
ที่พื้น
roller ที่พื้นนั่น
อ๋อ
เขาก็จะนู่นเลยสุดจนที่เขาทำโค้งอันนี้เอาไว้
นี่แหละเขาบอกร่วมแรงร่วมใจจริงๆเนาะกว่าจะเสร็จออกมา สองเมตรสองเมตรนี่คืออะไรคะที่ตะโกนกัน
อีกนิดนึงอีกหน่อยนึงอะไรบอก ถึงแล้วใช่ไหมถึงจุดหมายแล้วใช่ไหม
มื้อนี้ฮ้อนเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
โอ้ยเก่งขนาดเลย งานต่อไปเฮ็ดอีหยังคะพี่หลังจากตรงนี้ต่อไป
วางแผนพื้นครับ
วางแผ่นพื้น
วางแผ่นพื้นติดคอติดแหลม
อืม ตอนนี้ทำอะไรต่อคะท่านผู้อำนวยการคะ
ตอนนี้เรียกว่าโครงสร้างทั้งสะพานก็แล้วเสร็จนะครับคราวนี้จะเป็นขั้นตอนเริ่มวางพื้น
ค่ะ
นะครับแต่จะเป็นการที่
อืม
เหมือนกับวางในช่วงช่วงปลายนะครับเพราะเป็นช่วงที่ถือว่าอยู่ในตลิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็พอวางพื้นเสร็จเดี๋ยวพอถ่วงไว้แล้วก็จะเริ่มเลื่อนแล้วจากนั้นเป็นการเริ่มวางแผ่นพื้นแล้วครับตอนนี้เป็นการเอาพื้นเนี่ยครับเอามาวางตัวถ่วงตัว
อ๋อ ค่ะ
ตัวโครงสร้างแล้ว
วางแล้วก็เลื่อน
เลื่อนเลื่อนไป
เลื่อนโครงสร้างตรงนี้ไป
ครับ
แล้วหลังจากนั้น
แล้วนี้ก็เป็นการจัดเรียงเพราะจะค่อยเรียงจากตึ๊กตึ๊กนี้ไป
อ๋อเพราะว่า
นะครับ เพราะถ้าวางเต็มมันก็จะจะจะหนักอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้ยินเสียงเหมือนมีการขยับเขยื้อนแล้วค่ะทำอะไรกันคะตอนนี้
ครับผมก็เมื่อสักครู่พอเราเริ่มประกอบเสร็จใช่ไหมครับจากนั้นเราเริ่มวางชิ้นงานที่เป็นแผ่นพื้นที่ด้านท้ายลักษณะเหมือนกับเป็นกลไกเพื่อถ่วงน้ำหนักเขา
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเราก็เป็นการเลื่อนแล้วครับ
อืม
ตอนนี้ก็เสมือนกำลังเลื่อนข้ามร่องน้ำละนะครับที่ตรงปลายที่เราเชิดไว้เห็นไหมครับว่ามันจะค่อยๆตกลงนิดนึงดังนั้นเนี่ยส่วนปลายจึงเราจึงมีการยกเทิร์นไว้หน่อย
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นการจำลองว่ากำลังข้ามร่องน้ำแล้วก็จะแตะกับพื้นอีกฝั่งหนึ่ง
อืม ค่ะ
จะเราเลื่อนเฉพาะตัวโครงกระดูกเขาก่อน นะครับเดี๋ยวพื้นเนี่ยที่เราถ่วงด้านหลังจะค่อยๆปู
อ๋อ อ๋อ
ตามไปนะครับเพื่อให้ลดน้ำหนักน้ำหนักด้านหน้าเนี่ยเบาไว้ก่อน
อ๋อ นี่เอาพื้นถ่วงไว้อืม
ครับใช่ครับ นะครับจากนั้นเนี่ยค่อยๆไป
ค่ะ
นะครับพอยืดไปเรื่อยๆมันก็จะ ก็จะเป็นกลไกของของโครงสร้างนะครับเราจึงต้องประกอบไว้ค่อนข้างยาวกว่า
อืม ค่ะๆ
ร่องน้ำแล้วเดี๋ยวพอพาดเสร็จแตะเสร็จส่วนที่ทำหน้าที่เป็นตัวถ่วงน้ำหนักเราก็จะเริ่มเอาออกนะครับแล้วจากนั้นก็เริ่มทำจากที่ทางลง
อื ม อ๋อนี่คือเราถ่วงอืมค่ะ
ครับ
ตอนนี้เหรอคะก็เป็นขั้นตอนเป็นตอนปลายแล้วค่ะที่เราจะทำทางลาดลงแล้วค่ะตอนนี้ก็คือสุดละสุดแล้วเราจะเสริมเขาเรียกว่าอ่าตัวตัวปลายเนาะปลายรับคานก็คือเหมือนอย่างกับว่าจะรับช่วยน้ำหนักตรงที่ว่ารถ
อืม ค่ะค่ะ
คอสะพานอะเหมือนจะประมาณอย่างนั้นนะคะ
ก็คือเรียกว่าก็เป็นโครงส่วนสุดท้ายแล้วในส่วนที่มันแตะแตะตะลิ่งนะครับ
ค่ะค่ะ แปะ ค่ะแปะแล้ว
แล้วพอโครงนี้เสร็จจากนั้นก็จะมีทางลาดอีก
อ
ค่ะ
ทางลาดก็จะเป็นชิ้นส่วนประกอบมาในชุดเลยไหมครับพี่ง้อ
ืม
ค่ะประกอบมาในชุดเลยค่ะเป็นเหมือนกันทั้งหมดอย่างนี้นี่แหละค่ะแล้วก็ลาดลงไป
ค่ะ ทางลาดก็ให้รถขึ้นลงเนี่ยแหละนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ตัวสะพานเองก็เดี๋ยวก็ปูพื้นได้เลยไหมครับพี่ง้ออย่างนี้
อ
ได้เลยืค่ะ
ม
ถือว่าวันนี้เราได้ทำงานแล้วเสร็จนะครับมาถึงจุดที่แล้วเสร็จแล้วครับตั้งแต่เริ่มประกอบนะครับตั้งแต่ช่วงช่วงเช้ามาเลยก่อนเจ็ดโมงวันนี้เนี่ยก็เกือบหกโมงเย็นนะครับก็ตีว่าสิบกว่าชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับสิบกว่าโดยปกตินะครับจริงๆแล้ววันนี้เราจำลองกับขนาดสะพานสามสิบเมตร
ค่ะ
ด้วยวิธีการล้อนหรือว่าการเลื่อนไปซึ่งเวลาจะใช้ยาวนานกว่าปกตินิดนึงเหนื่อยจริง
ค่ะ
ยาวนานจริงสิบกว่าชั่วโมงนะครับทุกคนผัดกันผัดกันพักบ้างนะครับแต่สถานการณ์จริงจะมีความจำเป็นเร่งด่วน
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นเวลา กลางค่ำกลางคืนฝนตกพรำๆบ้างหรือว่าจะมีกระแสน้ำบ้างซึ่งมันจะยิ่งยิ่งเป็นอุปสรรคในการมามากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพราะว่านึกถึงหัวอกผู้ใช้ทางนะคะ ถ้าถนนขาดสะพานขาด เขาก็รอคอยว่าเมื่อไหร่เขาจะสามารถข้ามไปได้ ทางนี้ก็ต้องทำด้วยว่าแข่งกับเวลา
ทุกคนต้องหยุดพักไม่ได้
เต็มที่เลย
ครับมันไม่มีโอกาสให้หยุด
คุณผู้ชมก็จะได้เห็นเบื้องหลังแหละนำโดยท่านผู้อำนวยการศูนย์และนี่ค่ะ พี่เงาะ พี่โหนงและนู่นเลยนะคะบ๊ายบายกล้องเลยค่ะพี่ๆแต่ละคน
พี่โหน่งนะครับ
นี่คือเบื้องหลังการทำงาน
แบบหมดแรงกันแล้ว
<laughs> และอย่างที่บอกว่าของกรมทางหลวงจะมีที่ขอนแก่นที่พิจิตรที่ปทุมธานีที่นครศรีธรรมราชนะคะ ก็มี
ใช่ครับ
มีปัญหาแต่ละภาคก็แต่ละหน่วยงานก็ทำกันไปนะ
ครับ
เอาละค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมที่ยังไม่เคยเห็นว่าเขาทอดสะพานเบลลี่สรุปเรียกเบลลี่กันแล้วกันเนาะ
อันนี้มันเบลลี่ดีกว่านะครับ
ยังไม่เคยเห็นกระทอดสะพานเบลลี่วันนี้สาธิตให้ได้ชมกัน แล้วก็ถ้าอยากจะให้เราพาไปชมการทำงานรูปแบบไหนอย่างไรก็แนะนำเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบคุณพี่ง้อขอบคุณพี่โหน่งนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนนะคะเป็นการทำงานที่ต้องใช้เวลาขณะเดียวกันก็ต้องแข่งกับเวลาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดของเรื่องสะพานเบลลี่ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง My Way Thailand ด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ดิฉัน kannika_patumchart และทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ